ขอความนอบน้อม อยู่ไม่ได้องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า พร้อมทั้งพระธรรม พร้อมทั้งพระสงฆ์ ก็เจริญธรรมท่านสาธุชนผู้ใจบุญทุกท่าน เช้าวันนี้ เสียงธรรมจากวัดป่าสหธรรมิการาม ตำบลแม่ปัง อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ก็มาพบปะกันอีกครั้งหนึ่ง เช้าวันนี้จะนำเอาบทสวด เกี่ยวกับสวดอิติปิโสมหาชัย ซึ่งเป็นบทสวด แบบฉบับของวัดพระพุทธบาทตากผ้า อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูน มาสวดให้ฟัง บางทีท่านก็คงจะเคยสวดอยู่ หรือบางท่านก็คงไม่เคยได้ยิน เพื่อจะได้ยิน เพื่อจะได้ฟัง จะเป็นบท ที่สำคัญบทหนึ่ง ก็ขอเชิญท่านทั้งหลาย รับชมรับฟังบทสวดอิติปิโสมหาชัย อิติปิโสภะคะวะตานะปารมีสัมปันโนตานาอุปปารมีสัมปันโน ตานะปารมัตถปารมีสัมปันโนมหาจยปากโรวะระเมนะโท วัตโสธัมมกัลยาณติวิปัสสนากโตโส ปังกวาอิติปิ อิติปิโสภะคะวาศีลปารมีสัมปันโนศีลอุปปารมีสัมปันโนศีลปารมัตถปารมี สัมปันโนมหาจยปากโรวะระเมนะโท วะตะโสธัมมะกัลยาณติวิปัสสนากโต โสภะคะวะอิติปิอิติปิโสภะคะวะเนคขมมะปารมีสัมปันโนเนคขมมะอุปปารมี สัมปันโนเนคขมมะปารมัตถปารมีสัมปันโนมหาจยปากโรวะระเมนะโท วะตะโส ธัมมะกัลยาณติวิปัสสนากโตโส ภะคะวะอิติปิ อิติปิโสภะคะวะปัญญาปารมีสัมปันโนปัญญาอุปปารมีสัมปันโน ปัญญาปารมัตถปารมีสัมปันโนมหาจยปากโรวะระเมนะโท วะตะโส ธัมมะกัลยาณติวิปัสสนากโตโสภะคะวะอิติปิอิติปิโสภะคะวะวิริยะปารมี สัมปันโนวิริยะอุปปารมีสัมปันโนวิริยะปารมัตถปารมีสัมปันโน มหาจยปากโรวราเมนะโต วัตโสธัมมะกัลยาณติวิปัสสนากโต โสภะคะวะอิติปิอิติปิโสภะคะวะขันติปารมีสัมปันโนขันติอุปปารมีสัมปันโน ขันติปารมัตถปารมีสัมปันโนมหาจยปากโรวระเมนะโท วัตโส ธัมมะกัลยาณติวิปัสสนากโตโสภะคะวะอิติปิอิติปิโสภะคะวะสัจจะปารมี สัมปันโนสัจจะอุปปารมีสัมปันโนสัจจะปารมัตถปารมีสัมปันโนมหาจยปากโรวระเมนะโท วัตโส ธัมมกันนายานาติวิปัสสนากโตโสภะคะวะอิติปิ อิติปิโสภะคะวะอาติตานะปารมีสัมปันโนอาติฐานาอุปปารมีสัมปันโน อาทิตานาปารมัตถปารมีสัมปันโนมหาจยปากโรวระเมนะโท วัตโสธัมมกันรายานาติวิปัสสนากโต โส ภะคะวะอิติปิอิติปิโสภะคะวะเมตตาปารมีสัมปันโนเมตตาอุปปารมี สัมปันโนเมตตาปารมัตถปารมีสัมปันโนมหาจยปากโรวระเมนะโต วัตโสธัมมกันรายานาติวิปัสสนากโตโสภะคะวะอิติปิ อิติปิโสภะคะวะอุเบกขาปารมีสัมปันโนอุเบกขาอุปปารมีสัมปันโน อุเบกขาปารมัตถปารมีสัมปันโนมหาจยปากโร วระเมนะโตวัตโสธัมมกันรายานาติวิปัสสนากโตโส ภะคะวะอิติปิอิติปิโสภะคะวะทัสสะปารมีสัมปันโน ทัสสะอุปปารมีสัมปันโนทัสสะปารมัตถปารมีสัมปันโนมหาจยปากโร วระเมนะโตวัตโสธัมมกันรายานาติวิปัสสนากโต โสภะคะวะอิติปิ อิติปิโส ภะคะวะ พุทโธอนันตา ติกุโณ วัตโสภะคะวะอิติปิ นี่คือบทสวด อิติปิโสมหาชัย ต่อไปเป็นบทสวด พระเจ้าสิบชาติ เตมิโยนามาภะคะวะเสตังวัตกังอารัมมานังตุวังโสหังพุทโธภวิสติ กุศลตาธัมเมสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภะคะวะมหาชนะโกนามาภะคะวะเสตัง วัตกังอารัมมานังตุวังโสหังพุทโธภวิสติกุศลตาธัมเมสัมมาสัมพุทโธ อิติปิโสภะคะวะสุวรรณสามโมนามาภะคะวะเสตังวัตกังอารัมมานังตุวังโสหังพุทโธภวิสติ กุศลตาธัมเมสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภะคะวะเนมิโรนามาภะคะวะเสตังวัตกัง อารัมมานังตุวังโสหังพุทโธภวิสติกุศลตาธัมเมสัมมาสัม พุทโธอิติปิโสภะคะวะมโหสะโทนามาภะคะวะเสตังวัตกังอารัมมานังตุวังโสหังพุทโธภวิสติ กุศลตาธัมเมสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภะคะวะภูริทัตโตนามะภะคะวะเสตังวัตกัง อารัมมานังตุวังโสหังพุทโธภวิสติกุศลตาธัมเมสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภะคะวะจันทกุมารโรนามะ ภะคะวะเสตังวัตกังอารัมมานังตุวังโสหังพุทโธภวิสติกุศลตาธัมเมสัมมา สัมพุทโธอิติปิโสภะคะวะนาระโทนามะภะคะวะเสตังวัตกังอารัมมานังตุวังโสหัง พุทโธภวิสติกุศลตาธัมเมสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภะคะวะวิทุโรนามะภะคะวะเสตัง วัตกังอารัมมานังตุวังโสหังพุทโธภวิสติกุศลตาธัมเมสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภะคะวะเวสสันตโรนามะภะคะวะเสตัง วัตกังอารัมมานังดูวังโสหังพุทโธภวิสติกุสลตาธัมเมสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภะคะวาสิทธัตโธนามาภะคะวาเสทังวัตกังอารัมมานังดูวังโสหังพุทโธภวิสติ กุศลตาธัมเมสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภะคะวาพุทโธ อนันตาธิคุณโน วัตโส ภะคะวาอิติปิ บทนี้ชื่อบทพระเจ้าสิบชาติวันนี้นำบทสวดพิเศษสองบทมาสวดให้ฟัง ก็คือ 1. อิติปิโสมหาชัย 2. พระเจ้าสิบชาติ ปิดด้วยสุโข สุโขพุทธานังโอปะโตสุขาสัทธัมมันเทศนาสุขาสังกัสสะสัมมากิสัมมากานังตะโปสุโขคติโยเสโตชะเนตัสมิงเยโคตปฏิ จายิโตวิชาจลนะสัมปันโนโสเสโตเทวมโนเสติวาตาปฏิอติโจรติมาปฏิจันติมาสนโตคติโยตปฏิชายิตปฏิพระมโนอัตสปะมโหรตังพุทโธตาปฏิเตจะสา อโรคยา ปรมาราภาสันตุถีปรมังทานังวิสาสาปรมังยาติ นิพพานังปรมังสุขัง จบ ขอความสุขความเจริญ จงบังเกิดมีแก่ท่านผู้ชม ผู้ฟังโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ